รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใดจะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X
ที่คู่ควรกูรูคู่อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ กับรายการกูรูคู่อร่อยค่ะ และวันนี้นะคะจอยกับคุณอาค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านสาขลาตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
กูรูคู่อร่อยในวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่บ้านสาขลาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ สมัยก่อนเรียกว่าบ้านสาวกล้า เพราะในสมัยสงครามเก้าทัพ สตรีเด็กและคนชรา ร่วมกันจับอาวุธ ต่อสู้กับพม่าอย่างกล้าหาญ ในยามที่ชายชาติทหารในหมู่บ้าน ต้องออกศึกสงครามจนได้รับชัยชนะ ตั้งแต่นั้นมาผู้คนจึงยกย่องและเรียกหมู่บ้านนี้ว่า บ้านสาวกล้า แต่ได้เพี้ยนมาจนกลายมาเป็นบ้านสาขลาในปัจจุบัน ชุมชนบ้านสาขลาแห่งนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่ริมปากอ่าวไทย แห่งสมุทรปราการ ที่มีร่องรอยของประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยหรืออยุธยาตอนต้น โดยชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำประมง เลี้ยงกุ้งหอยปูปลา หรือที่ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่าวังกุ้ง นอกจากนี้ยังทำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์ทะเลไม่ว่าจะเป็นกะปิ กุ้งแห้ง กุ้งเหยียด อีกด้วยค่ะ
โอ้โหคุณอาขาต้องบอกเลยนะคะว่าสองข้างทางที่เราผ่านเข้ามานะคะ ซ้ายขวานี่เป็นธรรมชาติที่ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่บ้างเลย
ชนบท เป็นชนบท
ก็ต้องสงสัยอีกเหมือนกัน ว่าที่คุณอาพามาเนี่ยพามาพบอะไรนะ
พามาที่บ้านสาขลานี้ก็เนื่องจากว่ามีอาหารอยู่ชนิดหนึ่งกำเนิดจากบ้านนี้ และไม่มีที่อื่นใดในประเทศไทย
เหรอคะ
ต้องที่บ้านสาขลานี้แห่งเดียวเท่านั้น
อะไรล่ะคะพูดมาขนาดนี้
กุ้งเหยียด
ตัวตึงๆเนี่ยนะคะเขาเสียบไม้เหรอคะ
แล้วเขามี อุ้ยไม่เขามีวิธีการทำกันแล้วกันล่ะที่อาพามาที่เนี่ยนะก็เพื่อจะไปคุยกับคนที่เขาสืบทอดวิธีการทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขารุ่นย่ารุ่นพ่อมาถึงตัวเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ถึงเรื่องราวความเป็นมารู้ขั้นตอนการทำวิธีการทำโดยละเอียด
ค่ะ
แล้วที่สำคัญจอยก็จะได้ชิมจะได้รู้ด้วยว่ากุ้งเหยียดที่อาอุตส่าห์พามาเนี่ยแล้วคุยนักคุยหนาว่ามีที่นี่แห่งเดียวเนี่ย
โอ้ย ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน
เยี่ยมไปเลยคุณอาอันนั้นแหละค่ะสำคัญมากเลยนะคะการชิม
ถูกต้อง
อ้าว
อ่ะแล้วหลังจากที่เรารู้ขั้นตอนการทำประวัติความเป็นมาอะไรต่ออะไรตลอดจนชิมกุ้งเหยียดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อาก็คิดว่ากุ้งเนี่ยมันตัวนิดเดียว
อืม
จอยจะชิมก็แค่จิบจิบ
ไหนๆเราก็มาแถวๆนี้แล้วคุณอาต้องมีอาหารอะไรพิเศษพิเศษรองรับเลยใช่ไหม
ถูก อาหารทะเลแน่นอน
ค่ะ
อาหารทะเลแน่นอนเพราะฉะนั้นหลังจากเสร็จภารกิจจากเรื่องราวของกุ้งเหยียดแล้วจะพาไปจัดเต็มจัดหนักนอกจากอร่อยแล้ววิวสวยด้วยสำหรับสถานที่นี้
โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะจอยว่านะคะนอกจากจอยจะตื่นเต้นแล้วนะคะ
อ่าฮะ
คุณผู้ชมก็ตื่นเต้นเช่นกันเลยค่ะคุณอาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเดี๋ยวจะมาพบกันหลังชมโฆษณาค่ะ
อ่ะ
เรื่องราวที่เขาควรกูรู้คู่อร่อย